เดี๋ยวเลยจ้ะ ฮึบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ เฮ้ฮึบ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 กดตัวมา สอง เฮ้ฮึบ อุ้ยสูงไป เอาไหมเอาไหม
ฮะ
เนี่ยเดินไปข้างหิวเลย เฮ้ฮึบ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  นี่สามอีกหนึ่ง นี่ฮึบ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 กดตัว นี่เดี๋ยว
สองสาม
เร็วฮึบฮึบย่อ นี่หนึ่ง ฮึบทำนี่ไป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 ฮึบฮึบฮึบ สองตัดมาหน้า
มองไปเพื่อน
ฮึบ ฮึบนี่เร็วฮึบฮึบฮึบตัดมา
ตัดไปแล้ว
นี่ สาม
ได้
ฮึบเอาเฮ้คนมีความรักแล้วฮึบ
อะไร ตัดไปแล้ว
นี่ เรียน
สาม
เยี่ยมเคาน์เตอร์เร็ว
เอ้ย
ฮึบฮึบกดตัว เออได้ไปกี่ครั้งไป
ไล่
กดไว้กดไว้หนึ่งฮึบ นี่เร็วเร็วฮึบ สองเออนั่นแหละกดไว้ ฮึบอีกเฮ้ฮึบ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 ้
อ่ะจี โว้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 แซวไม่ได้
สาม เออมีอีกรอบมีอีก กดมาหน้าฮึบ เร็วเร็วฮึบกดมาหน้าตัดมาหน้า เออเรียน
เตอร์
นี่เร็วเร็วฮึบฮึบกดตัว หนึ่งเออ ฮึบ เร็วเร็วฮึบฮึบฮึบกดตัวเร็ว อุ้ยสองดูบอลดูบอลดูบอล ฮึบ นี่เร็วฮึบฮึบฮึบกดตัวมา เออรับบอลเลย
เอาบอล
ฮึบ นี่เร็วฮึบฮึบฮึบกดตัวดูบอล เออไม่ต้องกลัวเตะบอลใกล้ๆไปดิโก้เหลือใคร
สองสาม
ฮึบ เร็วฮึบฮึบมาหมดทะลุเลยเออนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวฟุก
หนึ่ง
โดนหน่อยโดนหน่อย
ฮึบ นี่เร็ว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 ตัดมาตัดมาตัดมา ดีมากโค้ช
เออเดี๋ยวฟุก
ตัดไปอีกพุ่งตัดอีกพุ่งชนพีเตอร์ไปเลยครับ เย้เร็วเร็วฮึบฮึบตัดมา เฮ้ย รับบอลรับบอล
อะไร
ตีบอลเอง ลูกหนึ่ง ฮึบ
อะไร
เฮ้ยเอาไป
โบหน่อยเฮ้ยโอ้
ดูจังหวะหน่อย
ไม่กี่ลูกเอง
ฮึบลูกเดียวแล้ว เร็ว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 ตัดมา
เออ
สาม
ฮึบ เร็วฮึบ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 
ริง
นี่นี่
เทสบอล
ฮึบ เร็ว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 ฮึบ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 ตัดมาเนี่ย นี่สอง
กูจะกิ้งแล้วไม่รู้เลย
ไป ฮึบเร็วฮึบฮึบลูกเร็วลูกเร็ววนวนวนฮึบฮึบเจ็ด เอ๊ะ ปัดปัด พยายามกำเอา ครับเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บลุกลุกม้วนเร็วครับลูกบอล มึนมึนมึนโอเค
น่ารักจัด
เร็ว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 
สภาพตัวเอง
เร็วเร็ว
เฮ้ย
ชาลดอ เร็วหนึ่ง เลยเลยพร้อมแล้วหมุนเลยหมุนเลยตรงๆเอ๊บเอ๊บเอ๊บเร็วเร็วเอ๊บเอ๊บเอ๊บมาเลย
ว้า
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พร้อมแล้วไปเลยกี่ลูกเองเลยเอ๊บเอ๊บเอ๊บเร็วระวังหัวมา เฮ้ยอะไรวะ เลย เร็วลูกโอ้ยเอาหัวเร็วหัวขาด เร็วเร็วเร็วมาตัดมา เนี่ย
เฮ้ยโอ้
ยังเนี่ย
ไอ้เนี่ย
เขานอนหงายก่อน ไปเอ๊บม้วนม้วนม้วน เร็วเอ๊บตัดมา เนี่ย
เฮ้ยมันจระเข้ได้เหยื่อม้วน ม้วน ยืนม้วนดิ้นแบบดิ้นเหมือนแบบบินเหมือนจระเข้
ไปเอ๊บอย่าบังหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเอ๊บตัดมา
โอ้ จระเข้บินได้
หนึ่ง ไม่จักไม่เจ็บระวังหัวเอ๊บม้วนไปเยอะม้วนเร็วมามา เฮ้
ไอ้บอลมาไอ้บอล
ไป เร็ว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 เอ๊บเอ๊บตัดมาไหน
มาไอ้บอล
นี่
เฮ้ย
เรื่องจัด
เยี่ยมมือบอล โอเค
ไปเร็วต่อเนื่องเลยพอแล้วไปเลย ไปเลยเร็ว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 ตัดมาตัดมา เยี่ยมฝั่งไหน เลยเอ๊บเร็ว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 ลุกเร็วเร็วม้วนเร็วเอ๊บเอ๊บ
โอ
เฮ้
้
ท็อปแฮน เร็วลุกดิ เชือกไม่กระดิกเลยดูดิ ไปเอ๊บเร็ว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 ม้วนเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
โอ้ยโดนโดนโดน
โอเคโอเคเร็วลุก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 ม้วนเอ๊บเอ๊บ
เฮ้ย
อะไรเหยียดไปเลย อะไร เหยียดไปเลยเหยียดไปเลย
เกงในเป็นตูดเลย
ไปเลยพร้อมไปเลยไปเลยเร็ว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 หนึ่งสองดิด
เออ
ดีดไปเลยพร้อมดีดมาเลยดีดตัวมาเลย กั้นหายใจทีเดียวเร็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 วม้วนเร็วมาด้วยความเร็วเร็วหนึ่งสอง โอ
เออ
เคโอเคโอเค ลูกหนึ่งรับหน่อยรับหน่อยกล้ารับหน่อยไปเอ๊บหัวชนหลักเร็ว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 มามามารับรับ โอเคโอเค
เออ
ไปเว้ย ครับ เร็วครับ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  สอง ไม่กลัวมาเลยหมุนมาเลยครับ เบาเองครับครับ สาม ครับ เร็วครับ ครับ ไปทำให้อยู่เลยครับ เร็วครับครับครับ ขากดไว้ ครับ ม้วนหน้าครับครับ ม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหลังม้วนหน้ามาข้างหลังครับตัดมาข้างหน้ากล้วยตัดมาข้างหน้ากล้วยเอออ้อมครับ เออ อึ๊บครับเก็บไปหน่อยไปเร็ว
เอ้ย
พี่กลาง
โอ้ย
ครับ เร็วตัดหน้าครับครับ เก่งขาไว้อย่ายกขึ้นไป
โอ้ยเย็น
ครับ เก่งไว้อย่ายกขึ้นไปครับรอดมา เออ
อืม
ครับ เร็วครับครับเก่งไว้ โอ้ย หนึ่ง ครับ เอาเลยไปเลยไปเลย เออเร็วครับไม่เป็นไรทิ้งเลยครับ เฮ้ หนึ่ง
ฟ้าเนี่ยคุณโยนจากระดับผมอะ
กดขาไว้กดขาไว้ ครับ เฮ้เร็วไปเลยโยนไปเลยครับครับกดขาไว้ สอง
เยี่ยมเถอะ
เฮ้ เฮ้ครับครับมามาครับครับ เฮ้ลูกหนึ่ง
โอ้
ครับสูงขึ้น เร็ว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 
ยังไม่ได้
ครับ นี่เร็วเร็วครับครับครับมา หนึ่ง โยนมาเลย
เมื่อไหร่จะล้มเนี่ย
ครับ เฮ้เร็วครับครับครับ เออสอง ครับ เยี่ยมบางไหนเร็วเร็วครับครับเร็วเร็ว สาม หนึ่งครับ เยี่ยมเร็ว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 เตะแล้วเร็ว เฮ้เร็วเร็ว
โอ้เบอร์แล้ว
ม้วนตัดหน้าตัดหน้าไม่ตัดหลังตัดหน้ากล้วย มึงจะทำเหมือนพี่มึงนะเฮ้ย เฮ้เร็วตัดหน้าเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสอง เฮ้ดูบอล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 
จะทำตามอะไรที่จะอันไหนที่ไม่ดีอะจะทำตาม
ครับโดด เอาไหม ดูดูดีดย่อดีดรับเร็ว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  เด้นั่นแหละทีนึง
โอ้ย กดบอลนี่กดอะไรโอ้โห
เอาจริงแล้วมาเฮ้ย
กดบอลนี่กดเพลง
เร็วเร็ว up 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 อู
โอ้
้
ได้ป่ะน้อง
ตัดหน้ากลวยนะ พร้อม ไปเอ๊บเร็วเร็วเอ๊บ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  เอ้หนึ่งเฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ว้าว
เลยต่อเนื่องเลย ไปเลยเอ๊บพร้อมเลยม้วนเลยกิ้งเลยกิ้งเลยเร็วเร็วเร็วเอ๊บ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  เอ้สอง เฮ้ยพร้อมแล้วกิ้งเลย เร็วเร็วเร็วลุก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 เอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอเค ทีหนึ่ง เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ พร้อมเอ๊บ เร็วเร็วเร็วอย่าเซเอ๊บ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 
แม่
เย้
ยอมพี่เซอ่ะพี่จะไปอเมริกา
เอ๊บเร็ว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  เร็วข้างหน้าเอ๊บ เยี่ยมเหยียดตัวไปเลยเหยียดตัวไปเลย อะไร อะไร
เฮ้ยเบอร์อะไร
อะไร อะไร
เลย
เอ๊บเร็ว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 เอ๊บเอ๊บหนึ่งสองดีด อุ้ย
ถูกแล้วใช่ไหม
ไปเอ๊บเร็วอย่าลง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 หนึ่งสองดีดเยี่ยมจัดโอ้โห
โอ้ย
ทีหนึ่ง สวยๆหน่อยเอ๊บหัวชน เอาเร็วเอ๊บเอ๊บ เอ๊
เก็บหมดเลย
ปีกอีกที่ซ้ายไปอีกจะไม่ต้องม้วนหลายรอบไปเอ๊บเร็วเอ๊บลุกข้างหน้าเอ๊บเอ๊บเอ๊บหนึ่งสอง เอ๊เหยียบไปเลยดีไปเลย เอ๊บเร็วเอ๊บเอ๊บตัดเอ๊บเอ๊บเอ๊บดีดหนึ่งสองดีดดีดไปเลย เอ๊บ เร็วลุกเร็วม้วนม้วนม้วนตัดหน้าเอ๊บ เอ๊ ดีไปเลยไม่ต้องสโลว์แล้ว เอ๊บเร็ว ตัด เอ๊บหนึ่งสองดีด เอ๊สโลว์เหมือนเดิม
ไม่ทำไม่ได้ จะระเบียบร่างกายบริการ
ไปเอ๊บ เร็ว นี่ดู เย้
โอ้ย เหนื่อยเลยมือเพราะอะไรเส้น
เร็วต่อเนื่องเลย พร้อมไปเลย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 เร็วเร็วเร็วเอ๊บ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  เฮ้
เฮ้ยโอ้โหแม่
ไปเลย
บางตีครับ
เร็วเร็วเร็วเอา
ลูกศิษย์ครับ
เฮ้ยอย่า เอาเรื่องจัดมาเร็ว นิดนึง นั่นแหละเร็วๆคล่องความคล่องตัวหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเอ๊บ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 ม้วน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 หนึ่งสองดีด
แกไม่ของ
อู้เหลือเลย
เฮีย เรื่องของจริงว่ะ
ไป เร็วเอ๊บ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 หนึ่งสอง
โอ้แล้วตั้งไอ้วอ
นี่อ่ะ
โว้ย
ดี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 ขึ้นไปดีขึ้นไป ไปเอ๊บเร็วเอ๊บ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 หนึ่งสองดีด เฮ้
ใช้ยากนะครับเนี่ย
ไหนพลังไว
เฮ้ย
ไปเร็วเอ๊บยาวขึ้นนะบางไหนไกลขึ้นนะเร็วดีด
โอ้
โอเค
มีตีเป็นลูกน้องใส่ทุกคืนเลย เสื้อขยี้ใบต้มทุกวันรันทุกคืน
ไปเร็วเอ๊บ เร็ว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 
โอ้
พร้อมไปเร็ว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 เอ๊บเอ๊บ
น้อง
โอเค
อุ้ย
รับหน่อยรับหน่อย กากำมาหน่อย มันโดดผ่านอยู่แล้วมันเตี้ยๆเองอย่าไปพะวงมัน พร้อมไปเร็วเร็วเร็วช้ามากเร็วเร็วตัดมาหน้า โอเคโอเค
ไอ้บ้า
พร้อมเร็วเฮ้ยจริงเร็ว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 มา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  เยี่ยมโอเคโอเค
เฮ้ยเรือ เรือดิ
ลูกหนึ่ง
ถ้ามีคำอุทานแล้วจะเกือบจะถึง
เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเออเอาหน่อยไปเร็วสุดท้ายเร็ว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 มาเอ๊บอึ๊บ
คือจะถึง ถ้ามีคำอุทานอ่ะ
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ถ้ามีคำอุทานคือใช่เลย
สามลูกหนึ่ง
นี่แหละฟอก
ไปเร็วเร็วฟกเร็ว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 ลุกมาหนึ่งสอง
โอ้ย
โอเคโอเค